พบกับ EP3 นะครับ ประกอบ 57 ชัก 5 ครับ
ชุดบนครับ
ชุดบนนะครับ มีอะไรบ้างครับ
นะครับเราใส่ลูกสูบกับแหวนเข้าไปแล้วครับสลัก
บอกว่า มีอย่างอะไรอะไรอะไร
นี่ครับเสื้อสูบครับ ตีปอกครับผมอันนี้
อันนี้ลูก67นะครับ
ตีปอก อยู่ท้ายปอก25ครับเผื่อครับท้ายยาวหน่อยครับมันเป็นชัก5
แล้วก็มีลิ้นครับ
มีลิ้นครับลิ้นสร้างนี่ครับนี่ก็ประกอบแค่นี้ไว้ก่อนครับเพราะลูกปืนแคมยังไม่มาครับ อันนี้เราจะประกอบเสื้อก่อนครับ
ว่าอย่างนี้
วาล์ว28 24ครับ
แคมของอย่าง
นี่แคมเอานี้แคมมาจากฝั่งอุบลครับแคมมาจากช่างซีครับ ยังไม่เคยลองไล่ดูครับ
N3 อ่ะ
ครับอันนี้เราจะประกอบเสื้อก่อนนะครับ ครับบูทเราใส่ไปให้ครบแล้วครับ ใส่ไปกิฟล็อกสลักเช็คเรียบร้อยครับ ก็ประกอบเข้าไปครับ อันนี้เราจะเป็นสะพานโซ่ครับแล้วก็ใส่โซ่แต่งครับ ถ้าเป็นโซ่เดิมมันก็ ไป ตีปอกมาปัดเสื้อปัดขวาปัดฟ้ามาแล้วโซ่มันจะหย่อนเร็วครับเราก็ใช้เป็นสะพานโซ่ครับ เพื่อความเงียบเลยครับเพราะว่าลูกโตแล้วก็ใช้สปริงวาล์วแข็ง โซ่มันจะเสียงดังนิดหน่อยครับ
แวนโอเพนครับคันนี้ นี่อาจารย์ไทยลูกสูบลงนี่ไหมตอนยันเขาไปเสร็จ ไทยหนาสูบอะลงติ๊กต็อกอะ แล้วก็ใส่เพลงไหม ใส่เพลงกับพริบป๊อนี่ไทยแค่
ก็
ช่วงนี้
ยัดเข้าแข็งครับ ยัดค่อยๆยัดครับ
ปะเก็น ได้แล้วได้แล้ว มันคือดูปะเก็นอะไรกันวะ
มันแน่น เข้าไปแล้วครับแล้วก็หมุนครับ หมุนให้ลูกสูบขึ้นสุดครับ
โอ้โห
ขึ้นไม่สุดครับผมไล่ประมาณนี้ครับขึ้นไม่สุดประมาณเกือบมิลครับ ขันไปเดี๋ยวมันก็ลงไปอีกครับ รถลูกโตผม ไล่ประมาณนี้ครับ ลูกสูบผมจะให้ขึ้นมาสุดครับประมาณ 0.7 ครับ เกือบมิลครับ 0.7 0.8 หมุนดูครับ มีอะไรติดขัดไหมครับ
ลูกโตฮะลูกโต ลูกโต53 53 บาท
ต้องล่างหรอกแล้วต้องล่างหรอก แท็กเอาไหมกล้าแท็กเอาไหมวันนึงถึงแล้ว
เป็นล้อเอสตอง เบาได้เบา ยางจะเป็น IRC ครับยาง
นี่เป็นยางแข็งครับยางเลสซิ่งครับ รถสั้น แล้วเราก็ล้างน้ำมันคราบน้ำมันที่อยู่บนหัวลูกสูบครับ เพื่อเราจะได้ทากาวให้มันติดครับมีน้ำมันมันทากาวไม่ติดครับ มันพุ่งครับ
ไอ้บอเปิด
ครับรถเชงครับ
เดี๋ยว
ทางนี้ครับจอดนานครับ
ทางมิเนียมากำลังมาครับลาซาด้ากำลังส่งมา <laughs> ท่านผู้ชมหลาย
ครับไปครับ
เอา
ออกมาเดินครับครับเบิ่งกันเดินครับ เบาได้เบาครับ
เบาจนสิหัก
ฮักบ่ยานยานบ่ฮัก ลองมาแล้วครับ ไม่เกี่ยวไม่เฉียวไม่ชนไม่นั่งไม่หักครับ สูตรเกียร์นะครับ200 โลไปกลับมาแล้วครับ ไม่หักครับ
53ลาซาด้า
ดูครับ
ก้อนบาจิเลมันไล่ไปเสาตะเวน
รถมันนะ
งานฝั่งอุบลครับแคมป์ครับ
ได้ดีกว่าไปใต้ถนนเยอะครับ
เรือมาใต้ถนน
ได้รถได้ ไล่รถอย่าง53นะ ไล่53นะ
วัวหาเก่า ยังไปมันก็บ่ค่อยเรียน
มาแล้วไง
เรียนยากมาก
ครับแป๊บนึง
จบไป
หมุนเช็คครับ
จบม.3
จบแล้ว
จบแล้ว ไปเรียนสายต่อ บ่เรียน เรียนกศนเอา
เดี๋ยวเราจะมาเช็คอีกทีนะครับปลายางนะครับ
คือว่าซื้อขากล้องมาตั้ง
นี่แหละมันขยับได้
ซื้อขาต้องตั้งเวลาไว้เลย
เฮ้ยจะได้ไหมเอาวิดีโอนะ
ครับ ประเก็นครับตัดแล้วครับ
อ๋อพี่ว่าใส่สีกันนะครับ
แล้วเราก็นี่ครับ
สี
มอสิเอาไปจับที่เลย
สีอาบ
เช็คก่อนครับว่า
ก็มันหน่อยโพด
สปริงวาล์วนั่งไหมครับ
งูใหญ่ตัวเลย
ยังเยอะขนาดเดียวก็ป้องเลย
เอาดีนะพี่
วิธีเช็คผมนะครับนี่ครับตะกั่วครับ เขี่ยเข้าไปครับในช่องที่มันห่างๆครับ ช่องสปริงวาล์วที่มันห่างๆครับ เขี่ยไปไว้ครับ
เดี๋ยวเราให้ใส่หลอดกัน
ก็หมุนครับ นะครับ
จันแล้วเป็นเหมือนกันแหละ
ครับไม่ขาดครับ แสดงว่าไม่นั่งครับ ง่ายๆครับ ครับไม่ขาดครับบินนิดหน่อยครับ
คันนี้จบที่อุบลนะครับวันนี้
ไม่นั่งครับใช้ได้ครับใส่เลย
ที่อุบล
ครับ overlap ครับ ครับ ประมาณนี้ครับไอเสียสูงกว่าครับ
เดือดด้วยนี่
แคมรอบท้ายครับ
เดือด ด้วยนี่
ต้นอาจจะช้านิดหนึ่งครับ
จวดคันนี้เลย
ครับเดาเอาครับ
ฮะ ฮะ
ยังโทร
เออมันก็
หากินไปแล้ว
ไปทำงู
อ่านดีอ่ะ
ครับเช็ดให้สะอาดเลยครับก่อนประกอบครับ
ขวาเลย
เดี๋ยวหากาวกันครับ
ไหนเรียนหาว่าเลย
เอาเก้าอี้ไว้นั่งเลย
นึกว่าเผาเลย
มันว่าเผา
หาย
ยังมา
ECU
ไหน
ไหน ไหน
มีเรื่องเลยจับจูด้วยครับ มันด่าได้มันเอาก่อน
อยาก
อยากตัดไปสิได้จับจูเลย
คุณในบางได้เงินแล้ว กระย่างขายพอได้เงินก็บัวได้เงินคนเขาเลย
ไปยัง ที่ได้เราไปจู
ครับเรียนครับ ตาครับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยว เครื่องโต๊ะนี่ มุ้ย
โอ้มียังไง
เออที่เราเอง เสียงดี
ยัดใส่ย่างอยู่มัน
ใส่หรือพัง
สับโดดนี่
โอ้ชิบหาย
เทจี้จากสองโป้งนี่
ใส่ไปเล่นลอยยีอ่ะ
ถ้ามันลื่นดีกว่าต้องไปได้หรอกอีนี่เราขึ้นแล้ววัว
ยิ้มมันยิ้มอย่านั่ง
ยันเงี้ยอะไรอยู่ คือเจ็ตตี้ จอเลยไหม
โบกูกะเอามือ มาจับคอเลยว่าเนี่ยต้องเกียร์สามต้อง
โอ้ขาใส่
เอามือหาหางคาด พอยางมันพังมันยังอ่ะได้กำคาด
เออ
เย้ง
แตะคาดไว้
ไล่ถ่ายชิวถ่ายเลย
มึงเสียกู
เอาทับจับก่อนไป จับมาทับจับ
ไอคิวยู
เปลี่ยนพี่เครื่องพี่เครื่อง
ครับทากาวครับ ยังไม่เสร็จครับ
ครับดูนะครับ
ใจเย็นครับ
ไหน
ฮักมือเศร้าครับยังมาทันเจียไหมครับ
พี่ก่อนมันก่อนกด
ไป
ครับ
ครับเรามาติดเครื่อง
ครั้งสองแล้ว เมื่อกี้ท่ายั่วต้องติดเครื่องเปิดฝาเบาเอ้า
ครับ
เงียบทางนักวิ่งครับเงียบเกิน ค่าเกี่ยวอ่ะ เฮ้ยนักโชคนักโชครุด นักโชครุด ไม่ได้คัน บัก เครื่องเงียบกริบ
อาจารย์ยันหมอบุญ
เอาพัดลม
แม่นากันอยู่
เอาสายไฟมัน สายไฟยังล่างกันไหม ครับตบตบตบ
หล่อมีนี่แรกนี่เนาะ
ได้อย่างเดียวเลย
อันนี้ติดเครื่องเลยครับยังไม่ได้ไล่ครับ เดี๋ยวจะมาไล่
เครื่องลาดินก่อนนะ
ลืม ร้านนี้ในเครื่องมันหลวมๆครับ
เป็นรักตัวไหนจ้า
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงนี้ครับเดี๋ยว EP หน้าจะมาไล่รถให้ดูครับ นี่ครับ